โอ้โห
คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยความบ้า ไม่เหมาะสมกับพวกโลกสวย พวกดอกไม้ โปรดใช้วิจารณญาณ จักรยาน มอเตอร์ไซค์ รถไฟฟ้า เครื่องบิน รถถัง เฮลิคอปเตอร์ ไม่ควรใช้เพศ มันเทศ มะเขือเทศ นกกระจอกเทศ สยามประเทศ อรัญญประเทศในการรับชม และภายในคลิปดังกล่าว ไม่มีสัตว์เลี้ยงตัวใดโดนทำร้าย
สวัสดีครับ วันนี้ครับทุกคนครับก็อยู่กับผมนะครับเอิร์ท Visava โอ้เย่ และในวันนี้ครับเอิร์ธจะมารีวิวสิ่งนี้ครับผมแหมนี่ครับนี่ครับเราเรียกกันว่าบราวนี่อบกรอบมาในเวอร์ชันที่เป็นซองนะครับผมนี่เลยนี่เลยเป็นบราวนี่อบกรอบนะครับซึ่งเอิร์ธได้ลองชิมแล้วคือมันอร่อยมากๆเลยครับเอิร์ธเลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่ครับมีที่ฉีกครับผม นี่ครับ และถุงนะครับก็จะเป็นถุงแบบเป็นซิปล็อกนะถ้าสมมติถ้ากินไม่หมดนะครับก็สามารถบีบได้นะครับเพราะนี่แบบนี้ครับมันจะเป็นถุงแบบเป็นซิปล็อกนะครับนี่ครับอ่ะสมมติพอเปิดปุ๊บพอเอิร์ธกินเสร็จปุ๊บเอิร์ธก็ปิดได้นี่เลย นี่เห็นไหม นี่ปิดได้ นะครับแล้วก็ มางั้นเราจะมาเริ่มชิมกันเลยแกะแล้วนี่ มา อืมกลิ่นหอมมากเลย นี่ครับ โอ้โห นี่ครับบราวนี่นี่ครับเป็นแบบเวอร์ชั่นแบบเป็นแบบอบกรอบนะครับนี่ครับเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ อืมเฮ้ย เฮ้ยอร่อยมาก เฮ้ย เฮ้ยอร่อยเว้ยเฮ้ยจริงๆอยากให้คนได้ชิมเฮ้ยอร่อย เนี่ยเหมือนกินบราวนี่ที่แบบ นิ่มๆเหมือนกันเลยแต่ว่าอันนี้มันกรอบแล้วสัมผัสมันดี เพราะมันจะนิ่มใช่ไหมอันนี้มันกรอบเฮ้ยเฮ้ยอร่อยว่ะ อร่อยมากๆเลย อืมนี่ครับลองลองดู นี่ครับเป็นบราวนี่อบกรอบนะครับ อืมอร่อยอ่ะกินไม่หยุดเลยเลย นี่ครับบราวนี่อบกรอบนะครับ ทำเป็นซองอย่างดีเลยนะนี่ครับ นี่เออเนี่ยจะเป็นแผ่นเล็กๆนะครับบางๆ แต่ว่าอร่อยนะครับผมเออ นี่เลยข้างใน เห็นไหม อืม มันอร่อยมากๆเลยอ่ะจริงๆ เดี๋ยวทุกคนได้ชิมมากๆเลยอ่ะอร่อยมากๆแล้วอืมครับ เหนือคำบรรยายอ่ะคือเออไม่เคยกินบราวนี่อบกรอบเลยครับคืออันเนี้ยอร่อยมาก กินเป็นครั้งแรกนะบราวนี่อบกรอบนะแต่เออเคยชิมแล้วไงแต่ว่าชิมอันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยอร่อย ก็เลยซื้อมารีวิวนะครับ เคยกินแบบบราวนี่ที่แบบเป็นเค้กใช่ไหมแบบนี้ลองอร่อยอร่อย นะครับ อืม กินแบบแบบเป็น snack แบบกินเล่นได้เลยแบบดูหนังไปด้วยกินด้วยโอ้โหแบบเพลินเลยอ่ะ อืม กรอบมากๆแล้วแล้ว ใจเลยฮะ อืม นี่เดี๋ยวหักให้ดู นี่ครับ นะครับ นี่เป็นแผ่นกรอบๆนะครับ อร่อยมาก อืม อร่อยจริง โอเคครับก็ สำหรับบราวนี่นะครับก็อร่อยมากๆเออชอบมากๆครับกับบราวนี่อบกรอบนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับคลิปเอิร์ธด้วยนะครับก็ต่อไปนี้ขอลาไปก่อนครับถ้าใครอยากให้เอิร์ธรีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again.